สวัสดีครับ กับผมนายนิพัทธ์ กิติพัฒน์มนตรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ไม่มีนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานี ที่มาสภาพปัญหานะครับก็คือ ให้ความรู้สิทธิมนุษยชนแก่นักเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิของตนเอง สิทธิของผู้อื่น รวมถึงสิทธิที่มีอยู่ร่วมกัน นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะในประเทศไทยเราเนี่ยนะก็มีปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของการ จับกุมคุมขัง โดยเจ้าที่ของรัฐนะฮะ หรือการแก้แค้นโดยมีการเหตุจูงใจทางการเมืองนะครับ ซึ่งรวมถึงข้อกล่าวหาว่า มีการบังคับบุคคล ซึ่งมีถิ่นที่อยู่นอกประเทศให้สูญหาย การจำกัดเรื่องของเสรีภาพทางด้านการแสดงออกความคิดเห็น กฎหมายหมิ่นประมาทต่างๆ ทางด้านอาญานะครับ รวมถึงการจำกัดการมีส่วนร่วมทางการเมือง หรือการค้ามนุษย์นะแล้วก็การจำกัดเสรีภาพของผู้ใช้แรงงานอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แม้ว่าประเทศไทยนะจะเป็นประเทศหนึ่งที่ได้ร่วมรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับแต่ว่าการส่งเสริม และการคุ้มครองเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเท่าที่ควร เนื่องมาจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชาชนขาดด้านความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐให้ความใส่ใจกับปัญหาเรื่องสิทธิ มนุษยชนเนี่ยน้อยนะครับ ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ และความรู้สึกนึกคิดของคนไทย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับสภาพปัญหาดูเหมือนจะมีความรุนแรงน้อยลง ในระดับนโยบายยังไม่สามารถที่จะกระทำได้อย่างเต็มที่ ทำให้ปัญหาการละเมิดก็ยังเกิดขึ้นได้เห็น อยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นนะครับในการแก้ไขปัญหาสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ย ก็จะคลี่คลายได้ในระดับหนึ่ง ด้วยการที่คนในสังคมต้องเรียนรู้ โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย สถาบันการศึกษาให้ความรู้การศึกษาเรื่องสิทธิมนุษยชนกับนักเรียน เยาวชนของชาตินะครับ เมื่อสถาบันการศึกษาให้ความรู้แล้วเนี่ยนะครับ ได้ความรู้ที่ถูกต้องให้กับนักเรียน หรือว่าเยาวชนก็จะนำไปสู่เรื่องของความเข้าใจหลักสิทธิมนุษยชนนะซึ่งจะช่วยให้การส่งเสริม และคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับก้าวไปสู่มาตรฐานสากลได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับแรงบันดาลใจนะครับในเรื่องของตัวของข้าพเจ้านะครับ ก็คือโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับเป็นอยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ นะครับ เรื่องของผลการสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ย ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม ซึ่งในหน่วยที่4เนี่ยเรื่องของบทบาทองค์การระหว่างประเทศ เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมนะซึ่งข้าพเจ้าได้รับหน้าที่ในการสอนทั้งหมด 7 ห้องนะครับ 7 ห้องเรียนนะครับ ก็เด็กประมาณ 300 กว่าคนนะครับ แต่ว่าห้องในเป้าหมายนะครับก็คือห้องม 4/18 นะครับ ตอนนี้นะครับในเรื่องของสภาพปัญหาและก็แรงบันดาลใจนะครับ ก็คือมีการออกแบบนะหน่วยการเรียนรู้นะที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และแผนการเรียนรู้เนี่ยที่ส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ กระบวนการกลุ่มนะครับ ก่อนที่จะมีการออกแบบเรียนรู้เนี่ยนะครับ ในกลุ่มสาระเนี่ยนะครับ ก็มีการประชุม นะครับระดมความคิดนะครับ ว่าเราจะในหน่วยเนี่ยจะออกแบบหน่วยการเรียนรู้อย่างไรนะครับ ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 คือมีการ <coughs> จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการสอนแบบ โฟร์แมตนะในการเรียนรู้เนื้อหาเพิ่มเติม ก็คือมีการเน้นให้นักเรียนเนี่ยเน้นเป็นผู้เรียนเป็นเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับ แล้วก็ให้ใช้มีการคิดวิเคราะห์ระดมความคิด นะแล้วก็ รวมถึงกระบวนการกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็มีออกนำเสนอเนื้อหาเนี่ยนะครับ ก็นักเรียนก็จะได้ ความรู้ ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือบันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียน สรุปสารสนเทศของผู้เรียน แล้วแจ้งให้ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเป็นรายบุคคลทราบ นะและได้รับการปรับปรุงจนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ซึ่งข้าพเจ้าก็ได้มีการกำหนดเกณฑ์ว่า ถ้าคะแนนได้ 60 คะแนนก็ถือว่าเป็นผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ แล้วก็หากว่านักเรียนคนใดนะที่ มีปัญหานะครับก็คือ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะมีการแจ้งให้ทราบแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการ ติดตามนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย มา สอนเสริมหรือการสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยบางครั้งเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดบ้างนะครับ ครูก็มีการทำแบบทดสอบแบบ Google Form ให้นักเรียนได้ทำนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับในเรื่องที่ กับผมได้สอนเนี่ยก็คือเรื่องของ ให้ความหมายและความสำคัญของสิทธิมนุษยชนแก่นักเรียน นะครับ แล้วก็ข้อ 2 คือบอกความเป็นมานะแล้วก็และสาระสำคัญของปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับ แล้วก็บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในปี 2560 นะแล้วก็บทบาทขององค์การระหว่างประเทศในเวทีโลก ที่มีผลต่อประเทศไทย นะครับ เช่นองค์การแอมเนสตี้นะซึ่งเป็นองค์การ ทางด้านของเอกชน นะครับ แล้วก็ องค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับ คือ International Labour Organization สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ที่เรียกว่า UNHCR นะครับ ตัวนี้ก็ ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณครับ